เอาครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาแต่เช้าแน่ครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องลงไประยองครับ นี่ครับ สิเอารถคันนี้ไปแล่นงานอยู่จังหวัดระยองครับ อยู่แถวอำเภอบ้านฉางครับ ก็เอารถมอเตอร์ไซค์เอาอิหยังขึ้นเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ ตอนนี้ผมออกจากบ้านนี่ 6 โมง 6 โมง 35 ครับ ออกจากบ้าน 6 โมง 35 เดี๋ยวไปฮอดไอ้ระยองนี่สิประมาณจักโมง แต่ว่าผมคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะประมาณจักทุ่ม 2 ทุ่ม ประมาณนี้นะ ครับ นี่มาฮอดอำเภอโนนสูงแล้วพี่น้อง ฝนก็ยังตกอยู่คือเก่าครับ ตกมาตลอดทางครับ บาดแฮง บาดหนัก บาดเบา ตอนนี้ก็สิเข้าโคราชครับ เข้าโคราชก็สิใช้เส้นทางไปปักธงชัยครับ วังน้ำเขียว เอาครับ วันนี้มาฮอดแยกครับ แยกระหว่างอำเภอปักธงชัยกับสระบุรีครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เส้นทางอำเภอปักธงชัยพี่น้อง พุ้นละไปวังน้ำเย็นลงไปทางพุ้นละครับ ไปทางกบินทร์บุรี ไปทางพุ้นละ เกิดอะไรขึ้นนี่ วิ่งมาดีๆ รถติดมาเลย ออกจากโคราชมาแล้วพี่น้อง ออกจากโคราช แยกปักธงชัยมาแล้ว แต่ว่ารถมันติดนี่ครับ ข้างหน้า ผมว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนี่ย ตอนนี้ผมก็สิไปวังน้ำเขียว แล้วก็ไปไสล่ะ วังน้ำเขียวกบินทร์บุรีครับ พุ้นนะครับ ข้างหน้าตรงแยก บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง แล่นมาดีๆ รถติดเลยครับ นี่ครับ สาเหตุที่รถมันติดนี่ ฝั่งทางพุ้นขวมครับ ฝั่งทางพุ้นขวม มันก็เลยเปิดเลนทางนี้ครับ เกิดอุบัติเหตุฝั่งทางพุ้น แต่ผมขี่รถมานี่ ประมาณสองจุดสามจุดแล้วล่ะที่เกิดอุบัติเหตุครับ โอ้ย จั่งใดก็ขอให้ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย สิไประยองครับ ระยอง ข้างหน้าเกิดอิหยังขึ้นอีกเนาะ วันนี้นะ ติดอีกแล้ว อีก 150 เมตร ถึงจุดตรวจ มันคือว่าจั่งซั้น คือว่าจั่งซั้น คือว่าจั่งซั้น แม่นบ่ ข้างหน้ามีด่านบ่ เสียงอิหยังดังกดๆ กัดๆ อยู่รถก็เลย มีหยังข้างหน้า โอ้ ด่านพี่น้อง ด่าน ข้างหน้ามีด่านว่ะ รอดพ้นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เจอด่านนี่เนาะ ย่างมาแล้ว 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 ไป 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 ว่าซั่น เพิ่นว่า ไป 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 ว่าซั่น โอ้ย โอ้ย คันว่าไปนี่เร็วเป็นตาหน่ายครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่บอกว่า วุดวิดพี่น้องเอ้ย หัวใจเต้นตุบๆ อยู่ <laughs> หัวใจเต้นตุบๆ โอ้ย แต่ว่าก็มีเบิดสุอย่างอยู่ดอกว่า พูดถึงว่าก็เลย ก็มีเบิดสุอย่างหั่นล่ะ มีใบขับขี่ผมก็มีอยู่ ทะบงทะเบียน พ.ร.บ. หยังก็บ่ขาดดอก ก็ถือว่าครบเบิดซุแนวหั่นล่ะครับ แต่ว่าเห็นด่านบ่ได้ เห็นด่านแล้วใจมันได้ลุ้น ลุ้นแบบลุ้นระทึกเลย ครับ ตอนนี้รถกำลังอยู่เขาอยู่ครับ ตอนนี้ ขึ้นเขามาแล้ว ขึ้นเขามาแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดวังน้ำเขียวครับ เที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศไปนำครับ ตรงนี้ก็บ่ทราบว่าเกิดอิหยังขึ้นอีกพี่น้อง แล่นมาดีๆ ก็รถติดอีกแล้วครับ โอ้ บ่แม่นแนวตัวนี้พี่น้อง รถเกิดอุบัติเหตุปะ รถเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง
ใช่รถตำรวจ
แม่นรถตำรวจ คันนี้ก็แม่นครับเนี่ย ว่ามันสิสดๆ ร้อนๆ เลยบ่เนี่ย คันนี้ก็แม่นครับ โอ้ย อย่าให้นั่นเด้อ ไปตลอดรอดฝั่งเด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย <laughs> ให้ลูกหลานไปตลอดรอดฝั่งเด้อ อีพ่ออีแม่ นำคุ้มครองรักษา มานี่หลายหลายหม่องแล้วเด้ครับ ไอ้ที่เกิดอุบัติเหตุจังซี่ หลายหม่องแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็มีอยู่ประมาณจักสองสามหม่องนั่นล่ะ อุบัติเหตุ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างขึ้นเขาครับ ขึ้นเขาไอ้แถวอันอิหยังครับ
บ่ กำลัง
เอาครับ บัดนี้หลังจากที่ขับรถมาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วพี่น้อง ลงเขามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็สิไปกบินทร์บุรีครับ
จังนี้อะ
หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าว <laughs> ขับรถมากลางดงกลางป่าบ่ได้จอดครับ ครับพี่น้อง มาฮอดระยะหนึ่งแล้ว บัดนี้ก็จอดรถพักครับ บัดนี้จอดรถพัก พักรถพี่น้อง พักรถ ลงมาจากอุโมงค์ครับ ลงมาจากอุโมงค์แล้วก็มาบ่อนนี้ มาพอดีก็มาเห็นไก่ย่างวิเชียรครับ มันสิมีป้ายปักห้อยๆๆ มาแต่พุ้นล่ะ ไก่ย่างวิเชียรครับ บริเวณพื้นที่ก็จอดรถจอดลากว้างขวางครับ สะดวกสบายครับนี่ จอดรถจอดลากว้างขวางสะดวกสบาย นี่ครับ ไก่ย่างวิเชียร มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่ครับร้าน ถ้าเฮาไปเส้นทางพุ้นนี่คือไปอันกบินทร์บุรีครับ ถ้าไปเส้นทางพุ้น นี่ครับ เพิ่นเรียกว่าถึงแล้วไก่ย่างวิเชียรนะครับ มาซิมมาเบิ่งได้เด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ มื้อนี้สั่งไก่ย่างวิเชียร เคิ่งโต พี่น้อง เคิ่งโต กินสองคน ย้านโตหนึ่งกินบ่เบิด กิน เอาสั่งเคิ่งโตครับ นี่ครับ เคิ่งโตเพิ่นเอามานี่ นี่ครับ เคิ่งโตเอามานี่ครับ ตำบักหุ่งครับ นี่ครับ บ่อนจอดรถนี่ พี่น้อง จอดรถสะดวกสบายครับ อันนี้ก็ตำบักหุ่งนี่สั่งเพิ่นนี่ เอาข้าวนำแหน่เด้อ
จ้า
เอาไอ้ มีต้มอยู่แม่นบ่
มีค่ะ
เอาต้ม ต้มอีหยังอ่ะ
ต้มแซ่บเนื้อ
ต้มแซ่บเนื้อ จ้ะ เออครับ เอาต้มมาแล้วจักถ้วยหนึ่งก็ได้ ครับ ครับ
เอาต้มแซ่บหรือต้มขมค่ะ
เอาต้มขมไหม
จ้ะ
เออ ต้มขมมันยังแซ่บ
แซ่บผู้มักค่ะ
ครับ นี่ครับ พระเอกเฮา พระเอกเฮาพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีแต่นั่งหลับอย่างเดียวเลยมานำทาง เอามาเป็นหมู่ เอามาเป็นหมู่ว่าซั่นว่า มันบ่แม่นเป็นหมู่แล้ว สมาผู้เดียวว่ามิดอิงติ่ง <laughs> ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไอ้สั่งอาหารการกินเรียบร้อยแล้ว ออกเดินทางต่อครับ ตอนนี้ครับ มาฮอดระหว่างแยกครับ แยกไอ้พนมสารคาม ถ้าเฮาออกเส้นทางขวามือนี่ครับ สิไปพนมสารคามครับ อันนี้ผมออกซ้ายครับ ออกซ้ายก็สิลงไประยอง ไปสัตหีบ เห็นป้ายมันเขียนบอกว่าสัตหีบร้อยเท่าไหร่ 140 กว่ากิโลบ่ เนี่ยเส้นทางนี่แหละ เส้นทางไปสัตหีบครับบัดนี้ ผมก็สิแล่นไปเส้นทางพุ้นละ ไปทางสัตหีบครับ ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกมาตั้งแต่พู้น ตั้งแต่จังหวัดสารคามพู้นครับ ตั้งแต่บ้านพู้นแหม ฝนตกยาวมาเลยครับ บอกเลยว่าฮอดระยองคักว่า ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับนี่ ตกแบบบาดตกแฮง บาดตกค่อยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้ว มื้อนี้ให้ว่าผมเห็นอุบัติเหตุหลายเทื่อแล้วพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ไอ้ ไปเส้นทางไปสัตหีบนี่ครับ เอาไปทำไมลูกพี่ ไปทำไม เออ ไปก่อน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ถนนลื่นครับ อันนี้มันเป็นจั่งใดนี่ เบิ่งกันนะ มันเป็นจั่งใด ถนนลื่น ถนนลื่น อ๋อ อ๋อ รถมันหมุนซื่อๆ อ๋อ นี่ รถพ่วงครับ พ่วงพังเลยพี่น้อง <laughs> ลูกพ่วงมันพังเลย ฝนตกอะ ฝนตกถนนลื่นครับ พี่น้องเบิ่งแหน่ข้างหน้า ข้างหน้ามืดอือคือเลยครับ ว่ามันตกหนักกว่าอยู่ส่วนจังหวัดสารคามพุ่นล่ะนี่ เบิ่งเอาฟ้าฝนข้างหน้ามืดเติบเลยพี่น้อง ว่ามันตกหนักกว่าอยู่จังหวัดสารคามอ่ะ แหม ทั้งลม ก็ลมแฮงก็ได้นี่ มันบ่แม่นมีแต่ฝนตัวนี้ มันมีทั้งลมตัวนี้